จะใส่อะไรก็เป็นพระ เหมือนทองจมขี้โคลน ยังไงก็เป็นทองนั่นแหละ พระดีหรือคนบ้า ครั้งที่แล้วนี่เกี่ยวกับพระจี้กงซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาวจีนนะครับ ครั้งนี้ก็มาถึงพระสงฆ์ของชาวไทยกันบ้าง หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา หลวงพ่อกบเนี่ยจริงๆเป็นชื่อที่บรรดาญาติโยมหรือชาวบ้านนะครับ ที่เคารพศรัทธาท่านเนี่ยตั้งให้ท่าน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ หลวงพ่อกบท่านไม่เคยบอกใครว่าท่านชื่ออะไร รวมทั้งประวัติว่ามาจากที่ไหนด้วย เป็นลูกเต้าเหล่าใคร บวชเมื่อไหร่ ใครบวชให้ บวชจากไหน เป็นพระสงฆ์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ แต่มีชื่อว่าหลวงพ่อกบได้ยังไงนะครับ มีที่มา มีคนพบท่านเดินท่าทางเหมือนพระธุดงค์นะครับ รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวนะครับ ก็หลายๆคนก็คิดว่าท่านน่าจะมีเชื้อสายจีนนะครับ พบว่าท่านนี่เดินด้วยเท้าเปล่า มาจากไหนไม่มีใครทราบนะครับ น่าจะเดินมาจากทางแม่น้ำน้อย หรือว่าทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มีท่าทีประหลาดไม่เหมือนกับพระทั่วไป ชาวบ้านพบครั้งแรกเนี่ยในสภาพนุ่งห่มจีวรเก่าคร่ำคร่า แบกไม้คานหาบด้วยกระบุงเปล่าไว้บนบ่า2ใบ เดินมาด้วยท่าทางสีหน้าเรียบเฉย ชาวบ้านก็ร้องทัก หลวงพ่อหาบกระบุงเปล่าไปทำไมครับ ท่านก็พูดว่า กูหาบมาใส่เงินใส่ทองโว้ย ว่าแล้วก็เดินดุ่มๆ เข้าไปพำนักที่ในวัดเขาสาริกา ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งสมัยนั้นเป็นวัดเก่า เกือบจะเป็นวัดร้าง ตอนที่ท่านเข้าไปคืออยู่ในช่วงราวปีพุทธศักราช 2430 ท่านเข้าไปอยู่ที่วัดไม่สนใจพูดจากับใคร บำเพ็ญเพียรนั่งภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียว ไม่ทำความรู้จักทักทายใครทั้งสิ้น แม้แต่พระสงฆ์ที่อยู่ด้วยกันในวัดก็ไม่เคยพูดด้วย ฉันอาหารก็น้อยไม่กี่คำก็เลิก ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ท่านก็จะโกยมากองรวมกัน ก็โยนให้สุนัขและแมวกินเป็นประจำ ใครนำเงินทองมาถวาย ท่านก็จะโยนเข้ากองไฟหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แรกๆหลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตากแดดตากฝนอยู่เพียงลำพัง ก็อยู่ในอาณาบริเวณเขตวัดเขาสาริกานั่นแหละ ชาวบ้านสงสารเห็นตากแดดตากฝนอยู่ก็เลยปลูกเพิงพักเป็นหลังคามุงแฝกหลังเล็กๆ ให้พอหลบแดดฝน ท่านก็ไม่ว่าหรือทักท้วงอะไร ก็ยอมขึ้นไปพำนักในเพิงพักโดยดี นานหลายปีที่หลวงพ่อกบ นั่งบำเพ็ญเพียรเพียงรูปเดียวอยู่แบบนั้น ก็เริ่มมีคนต่างถิ่นแล้วก็คนแปลกหน้าเนี่ยเดินทางเข้ามากราบไหว้ ถวายฝากตัวเป็นลูกศิษย์ขอเรียนวิชากรรมฐานมากขึ้นมากขึ้นสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านและก็พระในวัด ว่าคนเหล่านี้ รู้จักท่านได้ยังไง เพราะว่าท่านเองก็ไม่ได้ออกไปไหนนั่งอยู่แต่กุฏิ นะครับ ก็สอบถามจากทุกคนที่มา กราบท่านก็จะตอบว่าเคยใส่บาตรกับท่านเห็นและศรัทธาก็เลยมาหาบ้างล่ะ แต่ที่แปลกก็คือบางคนเนี่ยมาจากเชียงใหม่ ทั้งที่วัดเขาสาริกาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลพบุรี มาจากกรุงเทพมาจากสุราษฎร์ภาคใต้ก็มีเหนือ ก็มี ภูเก็ตก็มีไม่เว้นแม้แต่สงขลายะลาปัตตานี ก็ทำให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยรู้สึกงุนงงแล้วก็สงสัยนะครับ นับวันนะครับผู้คนก็เดินทางมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ท่านก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะครับก็ยัง ไม่ค่อยจะพูดจากับใครก็จะมีพูดบ้างกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด แต่ก็มีไม่กี่คน ต่อมาหลังคามุงแฝกของหลวงพ่อก็เริ่มผุพัง ลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านที่ศรัทธาท่านก็รวบรวมเงินกัน บริจาคสร้างกุฏิไม้ถวายหนึ่งหลัง ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนหลังเดิมที่ผุพังไป นะครับก็มีขนาดกว้างเท่าเดิม ใช้เป็นที่พำนักของหลวงพ่อและก็ลูกศิษย์ ที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดน จะได้ไม่ลำบาก ชั่วชีวิตของหลวงพ่อกบท่านไม่เคยบอกชื่อ ว่าท่านชื่ออะไรมาจากไหน ลูกศิษย์ลูกหาก็ ไม่รู้จะเรียกท่านว่าอะไร ก็เรียกหลวงพ่อใหญ่บ้าง หลวงพ่อเฉยบ้าง หรือหลวงพ่อเฉยๆบ้าง วันหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าเสียงดังและลมพายุพัดแรงมากจนกุฏิ ที่สร้างใหม่เนี่ยสั่น ชาวบ้านและก็ลูกศิษย์กลัวว่ากุฏิจะพัง ก็เลย ชวนท่านหนี ท่านบอกว่า มึงกลัวอะไรกันเดี๋ยวก็หยุดตกแล้ว พักเดียวฝนหยุดตกจริงๆแล้วก็มีเสียงกบร้องดังลั่นทุ่งนา ชาวบ้านและลูกศิษย์ดีใจพากันไปจับกบ มาทำอาหารกิน พอร้องกันเสียงดังลั่น แต่พอไป ก็ไม่เจอกบแม้สักตัวเดียว หลวงพ่อ เลยอาสาไปจับมาให้ ปรากฏว่า จับกบมาเต็มข้อง ก็ส่งให้ชาวบ้านไปทำกินกัน และท่านก็กำชับว่า กินไม่หมดก็ให้เอาไปปล่อย อย่าให้เหลือ แต่มีชาวบ้านและลูกศิษย์บางคนแอบใส่ไหซ่อนไว้ รุ่งเช้า มาดู กลายเป็นใบสะแกและก็ใบไม้อื่นๆอีกมากมาย สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน นับแต่นั้นมา ก็เลยขนานนามให้หลวงพ่อว่า หลวงพ่อกบด้วยเหตุนี้ แต่ในบรรดาลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ได้รับการสอนธรรมะ มักจะเรียกท่านว่า สมเด็จพระบรมครู ซึ่งก็หมายถึงครูคนแรกที่สอนกรรมฐานให้ แต่ภายหลังกลายมาเป็นหลวงพ่อเขาสาริกา หรือหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาจนถึงในทุกวันนี้ ชื่อเสียงของหลวงพ่อก็เป็นที่พูดถึงมากขึ้นปากต่อปาก วัดเขาสาริกาจะกลายเป็นศูนย์รวมผู้ศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ถูกทางการสมัยนั้นจับตามอง กล่าวหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของคนจนผิดปกติ ปีพุทธศักราช 2450 ทางการจึงส่งเจ้าหน้าที่มาสอบถามและตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย พบเพียงผู้คนมาปฏิบัติธรรมจึงกลับไป โดยไม่ได้หลักฐาน ต่อมามีคณะพระผู้ใหญ่เดินทางมาหาหลวงพ่อกบอีกครั้ง เพื่อที่จะสอบสวนประวัติความเป็นมา เนื่องจากกลัวว่าจะเป็นพวกลัทธิใหม่หรือพวกนอกรีต เพราะว่าพฤติกรรมของท่านค่อนข้างประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป แต่ท่านก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร ใครเป็นผู้บวชหรือเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ ทางพระผู้ใหญ่จึงต้องทำการทดสอบความรู้เรื่องธรรมะ แต่ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไร ในพระไตรปิฎกเล่มไหน หน้าอะไร หัวข้อเท่าไหร่ น่าแปลกใจ ที่หลวงพ่อกบตอบถูกทั้งหมด แล้วท่านก็ยังถามกลับไปว่า หัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไร ปรากฏว่าไม่มีใครหรือพระเถระผู้ใหญ่คนใด ตอบเลยแม้แต่รูปเดียว เงียบกันหมด ท่านจึงเฉลยให้ฟังว่า หัวใจพุทธศาสนา ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา เพราะเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เท่านั้นเอง กลายเป็นสาเหตุสำคัญที่พระผู้ใหญ่ไม่พอใจ สั่งให้หลวงพ่อกบลาสิกขาบท กล่าวหาว่าเป็นพระเถื่อน ไม่มีใบสุทธิ พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่น่าเชื่อถือ ท่านก็ไม่สนใจหรือว่าเถียงอะไร ยอมถอดจีวรออกลาสิกขาโดยดี โดยหันมานุ่งขาวห่มผ้าขาวแทน ตอนนั้นลูกศิษย์ร้องไห้ระงมทั่ววัดเขาสาริกา เพราะสงสารท่าน จนหลวงพ่อบอกว่า พวกมึงจะร้องทำไมกันวะ พระก็คือพระวันยังค่ำจะใส่อะไรก็เป็นพระ เหมือนทองจมขี้โคลน ยังไงก็เป็นทองนั่นแหละ ทำให้ลูกศิษย์คิดได้ว่า พระไม่ได้หมายถึงการนุ่งห่มผ้าสีเหลืองครองจีวร แต่หากสามารถลดกิเลสได้ ไม่ว่าจะแต่งกาย ชุดอะไร ก็ถือว่าเป็นพระอยู่วันยังค่ำคราวนี้ก็มาเล่าถึงปาฏิหาริย์ของอภิญญานะครับ หลวงพ่อกบท่านเป็นพระอภิญญาอุดมไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มีอภินิหารมากมาย วันหนึ่งท่านเห็นลูกศิษย์ท่านกำลังนั่งทุกข์ใจ เพราะมีปัญหาทางครอบครัว ทำกิจการขาดทุน สิ้นเนื้อประดาตัว หนี้สินท่วมหัว ท่านก็พูดว่า เฮ้ย มึงจะเป็นอะไรนักหนาวะ อีแค่หมดตัวแค่นี้ไม่ถึงตายดอก เงินทองมันของนอกกาย ไม่ตายหาใหม่ได้ ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็แล้วกัน กูแนะนำให้ มึงขึ้นไปทำมาหากินแถวภาคเหนือแล้วจะรวย สิ้นคำหลวงพ่อท่านไม่พูดอะไรอีกเลย ลูกศิษย์คนดังกล่าวพอได้ฟังก็ก้มกราบแทบเท้าท่าน ขอตัวกลับบ้าน ไปปรึกษาครอบครัว แล้วก็ตัดสินใจขายบ้านและที่ดิน ย้ายไปปักหลักค้าขายที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลาผ่านไป1 ปี เหลือเชื่อ ชดใช้หนี้สินได้หมด และกิจการเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย กลายเป็นพ่อเลี้ยงเมืองเหนือ หลังกิจการเข้าที่เข้าทางแล้ว ลูกศิษย์ก็พาครอบครัวมากราบท่านที่วัดเขาสาริกา โดยถือฉลอมใส่ลำไยลิ้นจี่มาถวายท่าน พระรุงพระรังไปหมด ท่านเหลือบเห็นเข้า ก็หัวร่อ บอกว่า อ้าว ไอ้พ่อเลี้ยงเมืองเหนือ มันมาหากูวะ เอาใครอยากกินลำไยลิ้นจี่ เอาไปแบ่งกัน เหลือให้กู 2-3 ลูกก็พอ ปรากฏว่าหวยงวดนั้นออกรางวัลเลขท้าย 23 อย่างน่าอัศจรรย์ จนเป็นที่ฮือฮาในยุคนั้น หลวงพ่อกบมรณภาพ ละสังขารในวันที่ 17 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2497 ท่ามกลางความเศร้าโศกของศิษยานุศิษย์ทั่วหน้า แต่มีสิ่งที่น่าแปลกใจ เช้าวันถัดมาคือวันที่ 18 ธันวาคม หลวงพ่อโอภาสี เดินทางมาถึงวัดเขาสาริกาเพื่อมาเป็นธุระในการทำพิธีฌาปนกิจศพของหลวงพ่อกบ ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความงงให้กับผู้คนและลูกศิษย์ เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือ การสื่อสารไม่รวดเร็วเหมือนในปัจจุบัน การส่งข่าวไปหากันแต่ละครั้ง ใช้เวลาหลายวัน บ่งบอกได้ว่าหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกบเนี่ย ท่านรู้ว่าหลวงพ่อกบมรณภาพได้จากการรู้ทางจิต เป็นฤทธิ์ของพระอภิญญา ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ที่ปฏิบัติได้อภิญญาที่จะสามารถที่ยังรู้ในความเป็นไปของสิ่งต่างๆ และก็สามารถรับรู้ว่าอาจารย์ของท่านเนี่ยได้ละสังขารมรณภาพแล้วนั่นเอง